สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า แนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ ช่องยายวันพาส่องเลขเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางเด็ดๆ แม่นๆ เขาดูเขาบ่อยเขาประจำค่ะ มาฝากมาตอนมาแบ่งปันเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่ เข้า 624 เด้อค่ะ ใบนี้ เพิ่นให้หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักร้อยสองตัว หลักสิบสองตัว หลักหน่วยก็สองตัว ยายวันก็สิมาจับเป็นตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 213 218 713 718 163 168 763 แล้วก็ 768 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสี่หางสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อเด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ แอดทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมจ้า เลขเด็ดเลขแม่นก็ไปเบิ่งเอาไปชมเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขก็สวยอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า 713 นี่สวยมากๆ ชอบส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นของแอดดาวบนฟ้าค่ะ ล่างสองตัวค่ะพี่น้องค่ะ ล่างสองตัวตรงๆ เพิ่นว่า 97 98 27 28 77 แล้วก็ 78 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดดาวบนฟ้าไม่เบิ่งสองใบเด้อค่ะ งวดคลิปนี้ ชน 8998 ค่ะพี่น้องค่ะ ชนตัวเดียว สองใบชนตัวเดียวเป็นของแอดท่านเดียว สูตรของอาจารย์เดียวค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ท่านเดียวเนาะค่ะ ของแอดดาวบนฟ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะ ขอในอนุญาตแบ่งปันเพื่อนๆ ให้ได้เบิ่งได้ชม ให้ได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชมอีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ใบหนึ่ง ใบนี้สิมีอยู่ห้าหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 57 58 98 95 แล้วก็ 87 ของแอดดาวบนฟ้าคือกันค่ะพี่น้องค่ะ สองใบนี้ชน 98 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 นะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับช่องยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ